มีข้อความเข้านะครับ ไม่ว่าจะเชิญชวนนะฮะให้ไปเล่นการพนันหรือเงินอนุมัติ หนึ่งพัน สามแสน สามล้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ เตือนภัยทุกคนนะครับ อย่าเข้าไปกดอ่านเด็ดขาด หรือเข้าลิงก์เว็บไซต์เขาเด็ดขาดนะครับ เพราะข้อมูลเราทั้งหมดที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราจะตกเป็นของเขาทันทีครับอ่า สวัสดีครับ ผมก็ J9 ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ J9 Channel นะครับ ทุกคนเคยเจออย่างนี้ไหมครับ SMS เข้ามาในตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะหลอกให้กู้บ้างเงินอนุมัติแล้วบ้าง หรืออะไรต่างๆ นานาที่เราไม่ได้ไปสมัครไว้นะครับ หรือเห็นลิงก์แปลกๆนะครับสำหรับบางรุ่นบางมือถือนะครับ ก็จะบล็อกเองอัตโนมัติเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนที่มันไม่ได้บล็อกแบบอัตโนมัติเนี่ย งานเข้าสิครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปนะครับ เพราะไอ้ข้อความพวกนี้มันจะแฮกข้อมูลเราไป เพื่อนำไปใช้เป็นผลประโยชน์ของเขานั่นเองนะครับ อันตรายมากๆนะฮะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่อยู่ในตัวเครื่องเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวิธีนะครับที่จะมาแก้ไอ้พวกข้อความอย่างเงี้ยนะครับ ที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะฮะถ้าเราเผลอกดเนี่ยอันตรายชัวร์นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการปิดนะครับ ทั้ง สอง ระบบทั้ง iOS และก็ Android ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าวิธีการปิดมันทำอย่างไรนะครับ และง่ายแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในมือถือนะครับในระบบ Android นะครับผมซึ่งผมจะมาบล็อกข้อความนะครับที่เราไม่ต้องการหรือว่าข้อความเชิญชวนนะครับในทางของมิจฉาชีพนะครับ ง่ายๆครับเพียงแค่เรากดข้อความที่เราต้องการจะบล็อกนะครับ จากนั้นนะฮะให้กดเครื่องหมายบล็อกด้านบนมุมขวานะครับ บนสุดนะฮะ นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าบล็อกและรายการสแปมนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ แค่นี้ข้อความก็จะบล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือสำหรับบางรุ่นนะครับ ก็จะเขียนว่าเพิ่มลงไปในบัญชีดำนะครับ หรือบัญชีดำนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเบอร์ที่เราบล็อกนะครับ ข้อความเหล่านี้จะไม่เข้ามาในตัวเครื่องเราอีกต่อไปนะครับ หากจะเป็นเบอร์เดิมที่ส่งมานะครับอ่านะครับ ทางฝั่ง iOS นะครับ ก็ให้เราเข้าไปในข้อความนะครับผม จากนั้นนะฮะเราจะเจอกับจุด สาม จุดนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ข้างบนนะฮะมุมขวามือนะครับ เพื่อเข้าเมนูต่อไปนะครับ จากนั้นพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอคำสั่งฟิลเตอร์ผู้ส่งที่ไม่รู้จักนะครับ ให้เรากดเปิดนะครับผม เพื่อบล็อกข้อความจากเบอร์นะครับ ที่เขาส่งมานะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการปิดนะฮะข้อความที่ส่งเข้ามานะครับ เป็นข้อความโอ้โหต่างๆนานาเลยฮะมีรูปแบบขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ อย่าไปกดเด็ดขาดนะครับ อย่าหลงเชื่อไปกดเด็ดขาดนะครับ ข้อมูลธนาคารเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ จะไม่ส่งผ่านข้อความนะครับ พวกนี้จะส่งผ่านเมล หรือถ้าข้อความอย่างเดียวคือ โอ ที พี ครับผมอ่านะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฝากเตือนนะครับ ผู้ใช้สมาร์ทโฟนทั่วไปทุกคนนะครับ ทุกระบบเลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ